ทุกคน <laughs> ข้าวมันไก่ นี่ข้าวมันไก่ทอดกับข้าวมันไก่น่ากินมากเลยอยู่ตรงนี้ดูดูดูบรรยากาศนี่ทุกคน บรรยากาศแบบคิดเค้นมากๆเลยแต่ทุกคนเข้ามาในซอยจะเห็นแม่น้ำนะแม่น้ำเดี๋ยวแม่น้ำเห็นไหมแม่น้ำแม่น้ำสวยออกมาตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเรือนจำอยุธยาเลยจากขวามือไปหัวรอข้าวมันไก่ของอาอีซะซึ่งแบบว่าชื่อนี้เราคุ้นนะ ร้านอาหารแบบข้าวมันไก่อาอีซะเนี่ยดังมากเลยนะที่กรุงเทพอาอีซะอาอีอะนี่มีอยู่ที่กรุงเทพนะเราเคยได้ยินหลายที่หลายสาขา อาอีอาอาอีซะเนี่ย อืมเนี่ยอยู่ตรง หน้าเรือนจำเลยจ้าเนี่ยสะดุดตรงนี้ไงเมื่อกี้อ่ะนี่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 ตรงนี้อ่ะ นะฮะ ป้ายนี้สำคัญมากเลยทุกคนอร่อยแค่ไหนถ้าเกิดเราไม่รู้ไม่เห็นป้ายเนาะเสียดาย นี่นี่ก็เป็นเรือนจำนี่เรือนจำอยู่นี้อันนี้วังจันทร์เกษมนะ ก็จะเป็นท่าน้ำข้ามไปฝั่งนู้นนะนี่ตลาดหัวรอเดี๋ยวเราไปทานกันเนาะ นี่จากตอนบรรยากาศตอนเช้าเช้า ตรงตลาดหัวรอนะฮะตลาดหัวรอตรงนี้ที่เดินไปหน่อยก็จะเป็นวัดราชบพิตรวัดเอ่อ อะไรอะ วัดพระศรีสันเพชรนะตรงนั้นย่านอุทยานประวัติศาสตร์ที่จัดมรดกโลกจ้ะนี่จ้ะ นะฮะทุกคน แต่เช้าเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปทานกันนะทุกคนจ๋า ตรงนี้ นะฮะ เข้ามาในซอยตรงข้ามกับดีสวยมากเลยตรงเนี้ยโอ้ยร้านตรงนี้เลิศมากเลยในภาพวาดสวยมากนะฮะทุกคนนี่ ดูสิบรรยากาศดีมากทุกคนเดี๋ยวกินก่อน อืม ช้อน กินกันร้อนๆน้ำซุปร้อนๆจากทุกคน จากคนเริ่มมานะฮะ อืมน่าทานมากทุกคน อืม ราดเข้าไปสิจ๊ะ อืมหอม หอมรันจวนจมูกรันจวนใจนะฮะทุกคน อืมอ่ะป้อน อืม อืม อืมทำไมอร่อยจัง อร่อยมากทุกคน อืม อืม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 อร่อย อร่อยมากทุกคน ใครไม่ชอบหนังก็จะต้องสั่งว่าไม่หนังนะจ๊ะทุกคน บางคนชอบหนังมากอืม อร่อยน่าทานมาก อืมอร่อยมาก อืมอร่อย อืม อืม อืมอร่อยมาก อืม อร่อยมากทุกคนจ๋า อื ม อืม อร่อยจริงแต่เจ้านี้ นุ่มไก่นุ่ม ข้าวนุ่ม น้ำจิ้มแซ่บ อืม อืม อร่อย อืม กินน้ำซุปก่อน อืม อร่อยมากทุกคน อืม อย่าถือสากันนะทุกคน อืม อืม ๆ อย่างที่บอกช่องนี้นะ อะไรดี อะไรอร่อย อะไรแซ่บ ที่พักที่ไหนน่าสนใจ ที่พักที่ไหนเราประทับใจ อย่างเราไปที่รีสอร์ทคลองสวนพลูมา เป็นรีสอร์ทที่น่ารักมาก ยิ่งใหญ่อลังการมีอาหารเช้าให้ ไม่เหมือนใคร เป็นรีสอร์ทที่ดังมาก ดีมาก ขอบอกอยากให้ทุกคนในโลกนี้ไป งั้นเวลานี้ไปกินอะไรอร่อยเขาก็จะบอกนะ นี่ข้าวมันไก่ อาร์ ซี อาร์ ซี อาร์ อี ซะ ตรงหน้าเรือนจำนะฮะ พัสดีอยุธยา อันนี้อร่อยจริงทุกคน อืม อืม เดี๋ยววันนี้ไปพักโฮมสเตย์นะฮะ แถววัดช้าง เลยวัดวัดชัยวัฒนารามไป อร่อยมากทุกคน อืม อย่างเราไปชุมพรใช่ไหม จะไปเจอโรงแรมรีโทบ็อก โรงแรมอยู่หน้า หน้า หน้าห้องเลย หลังห้องเลย ทุกห้องจะต้องเจอกับสระว่ายน้ำ มีแค่สองชั้นแต่สวยมาก โรงแรมออกแบบแบบประทับใจมาก อยากไปอีก เดี๋ยวประมาณกลางเดือนจะไปอีก อาจจะเปลี่ยนโรงแรมก่อนนะทุกคน อืม อร่อยมาก อืม เดี๋ยวไป ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปนครเราก็ไปนอนแลคอนนอนบาย อร่อยมาก ไปเชียงใหม่ก็เอสเทีย โรงแรมเอสเทีย ท็อปนอต นอตวิน พวกเนี้ย โรงแรมดีๆทั้งนั้นเลย หรืออย่างที่ ถ้าเป็นโฮสเทลเชียงใหม่ต้องยกให้ ไอริสโฮสเทล ตรงท่าแพ ทำเลดี ห้องพักดี ดีหมด แล้วก็คนพัก อุ้ย คนพักหน้าตาดีๆ ทั้งนั้นเลยอะ เป็นโฮสเทลที่แบบมีทั้งห้องเตียงรวม เตียงเดี่ยวนะ ห้องเดี่ยว ห้องน้ำในตัวก็มีนะ อย่างล่าสุดไปเยาวราชมา ชื่อ ชื่อนอนเยาวราชโฮสเทล อันนั้นเลิศมาก แล้วรายล้อมด้วยของกิน ร้านก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุก หรือชื่อชามก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุก ไปกินร้านฮกมา ไปกินฮะเก๋าทรัฟเฟิลทองคำมา ไปกิน อ่อก๋วยเตี๋ยวหลอดนะฮะ ร้านไซลังอยู่ตรงข้ามกับโฮสเทลเลยทุกคน อร่อยมาก อืม ข้าวมันไก่ร้านนี้อร่อยมากทุกคน อื ชื่อนอนเยาวราชโฮสเทลนะ ลงมาก็จะเจอก๋วยเนื้อแพะเท็กซัส ไม่ไกลจาก ไอ แอม ห้าง ไอ แอม ไชน่าทาวน์ วัดมังกร อืม อร่อยมาก เดี๋ยวโพสต์ก่อน เดี๋ยวเมมเต็มทุกคน อืม อันนี้ อืม อร่อยมาก อันนี้ข้าวมันไก่ทอด แต่เราจะชอบ เขามีซอสอันนี้อยู่แล้วแหละ แต่เราจะชอบใช้ซอสของข้าวมันไก่แทนไงนะฮะ เรารู้สึกว่ามันเข้ากันด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครชอบแนวแบบน้ำจิ้มของมันโดยเฉพาะเลยก็ไม่แปลกนะฮะ ไม่ขัด อืม อร่อยมากเข้ากันทุกคน น้ำจิ้มข้าวมันไก่ก็เข้ากับข้าวมันไก่ทอด อืม ป้อน อร่อยมาก อืม คนเริ่มมา อืม อร่อยมากทุกคน ขอบอก อืม น้ำซุปนี่ร้อนๆ อร่อย อืม อร่อย น้ำจิ้มอร่อยมากเลย ตักข้าวหมดจานทำยังไงเนี่ย อืม เข้มข้นนะฮะ เข้ากันทุกคน จริงๆไม่ต้องใช้น้ำจิ้มนี้แล้วนะฮะ ใช้น้ำจิ้มนี้ก็อร่อยละ อืม อร่อย อร่อย อืม สุดยอด อากาศดีด้วยทุกคน อืม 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 งั้นเดี๋ยวโพสต์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเมมเต็มแล้วเนี่ยนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะไปโฮมสเตย์ที่แถววัดช้างนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะครับทุกคน อืม อร่อยมากทุกคน เข้ากันมากเลย ยิ่งอันเนี้ยเข้ากันมากเลย เข้ากันมากเลยกับก๋วยเตี๋ยว เอ่อ กับข้าวมันไก่ทอด เจอกันนะครับคลิปหน้าทุกคน ใครติดตามขอให้โชคดีจ้า ใครกดไลค์กดแชร์ เอ๊ะ เป็นเหมือน TikTok